อุ้ยสวัสดีเด้อครับพี่น้องอุ้ยนี่บ่หนาวบ่ใส่เสื้อแขนยาว
แบะ แบะ
เนี่ยห่อตำบักหุ่งมาให้
แบะ แบะ
คิดอยากกินตำบักหุ่งพี่น้อง
แบะ
ห่อกับมาห่อแบบน่ารักน
แบะ แบะ
ี่
แบะ แบะ
มื้อนี้ อย่าบอกว่าฝนตกเด้อฝนตกใส่เราดูสั่งล่าเด้อ
แบะ
อย่าบอกว่าฝนสั่งล่าเด้อ
แบะแอะแอะแอะ
อืมแค่ว่าตำบักหุ่งเป็นบ่เนาะ
แบะ แบะ แล้วน้องสาวฉัน
อืม เบาบาปแล้วเนอะ
และในความตกหลุมรักรัก
เบาบาปเมื่อครับแล้วเมื่อตำหุ่งมาเป็น
ช้างช้างช้างมองเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันโนโนไม่เมาเมาเงาเงา มีไก่ม่วงมีเขี้ยวไก่ม่วงมีหัวงา มีหู
รสชาติ
มีตาหางเงา มีหูมีตา
รสชาติตำบักหุ่งทั่วไปเขาบ่เฮ็ดกัน
หา งเงา อาช้างช้างช้าง
อืม
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันโตโตไหมเบ้าจมูกยาวๆอันนี้ก็ค่ำแล้วนะ ฉันยังไม่เตรียมชุดนอน
รสชาติที่เขาบ่ตำกันนะ หวาน นี่แหละสาเหตุที่แพ้ว่าเราบ่ตำบักหุ่งตำมะกอ
ข้อยบิดเอาต้นนั้นเด้เฒ่า ข้อยบิดเอาต้นน้อยน้อยเด้
เราเห็นแนวกินอย่างอื่นเนี่ย
ฉันใส่ชุดนี้ แล้วเธอใส่ชุดนี้
แซ่บหมดทุกอย่าง ยกเว้นตำบักหุ่งตำบักถั่ว
เก็บเสื้อผ้าต่อ
ตำบักแตงเราบ่เคยตำนะ มิจะให้ตาตาหน่อยอยู่นะหมามิจะให้ตาหน่อยตำ อย่างอื่นเราเห็นแซ่บมั้ง เป็นคนที่ตำบักหุ่งบ่แซ่บ ก็แซ่บเล่าน่ะวะ
พ่อเหรอตำบักหุ่งไม่แซ่บอ่ะ
ก็แซ่บเล่าน่ะ
ชุดเต็มมากไม่รู้ ชุดนอนฉันนะ ชุดนี้ชุดนี้เป็นของโปรด ไม่ชุดนี้เป็นของฉัน เก็บ
กินกับปลาทอดเนี่ย ปลาดุกนี่ ตัวไหนมัก มักแห้ง แม่เอาย่างขึ้นอีกก็ซี่ใหม่นะ
อยากกินไก่ด้วย
เพราะว่า อืม
ไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไก่ลูก
เอาไปชิมไปเสื้อ เสื้อเอาไปกินไป เสื้อมันกินได้ไหมลองชิมดู รสชาติมันเป็นยังไงชิมดู เออชิมดู ชิมดูนะ
เด้อ อันนั้นอยู่ไส
ชิมดูนะ
อิหยัง
กันไกล
ชิมมันก็ได้อยู่แล้ว
อันนี้กันนี่ตัดก่อน <laughs>
เอามา
เล่นเกมอะไร
กิน กินกินทำไมกิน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 หมดเลย บัวแค่บัวแค่ ฮิฮิฮิมี ลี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 โอ
เมียกินตำหูว่ากินตำหู
อร่อย
ฮะ
ก็อร่อยก็อร่อยก็ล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 อย ลอยไปทุ่งนา
อืม มาแล้ว กินได้
กากามาซึมาซึมา ซึมา
เออ <laughs> มึงรถนี่เหรอ ผู้เฒ่าเนาะ แล้วว่า เราแลกตังค์ครับเจ้าไปเมื่อนั้นเมื่อแล้ววะท่าน ใส่ ใส่เงินนี่คือยังใบตองหน้าหนาวะท่าน
เขาเสียดีเด้
เราต้องเก็บรถให้มันอะไรเยอะๆเรียบร้อย
อืม
อ้าว ถามกันเนี่ยว่าหันกับนาง
อืม
ฮะ
เออเนี่ยว่าหันยังกับว่าสั่น
ผมเอิ้นเจ้าอยู่ ผมเอิ้นเจ้าอยู่เจ้าบ่ได้ยิน
แม่ขอแลกเงินแม่สักหน่อย
เนี่ย
เพิ่นขาย
เบิดแล้วบ่
โอ้ยเบิด ใส่เงินลูก นี่แม่บอกว่าเดี๋ยวก็ร้อยนึงก็ให้ร้อยนึงก็เบิดเจ้าว่าจะลูกเพิ่น
คือ คือหัวตะมะแลก
เดี๋ยวฉันจะนอนก่อนนะฉันนอนได้ เดี๋ยวฉันจะนอนด้านบน
โอ้ยขอบคุณหลายๆแต่ว่าจะหน่อยกับมาดอกว่าสั่นแล้วเหลือว่า
บีบี
จะเข้ากับหนังเหรอ
ตำบักหุ่งแม่
เออ
เจ้ากินข้าวแล้วบ่
หนูอยากกินจุกนมเสร็จแล้ว
เออขอบคุณหลายๆเด้ออือสาธุ
หนูจะนอนก่อน
ลูก
กิน
นะ
ผู้สุข
ใส่กรอกบ่
ฮะ
กินบ่ใส่กรอก
หนูไปนอนก่อนนะ
ว่าว่ากูเนาะ
เก็บ
เออ
เมียนดีๆเมียนดีๆพูดจีบ
ฮะ
โอ้ยพี่เดียว
ไม่ยาก นั่นเลย เออนี่มันจังหวะแม่แนมแนมโอ้ยเหลือเห็นลูก
แม่จูงเล่าคำถนนนี่เด้อเล่าตาบ่เห็นเด้อ
มาสิพาครับ
ไอ้ใส่กวากก่อน
โอ้ คือ เออ
ลูกเราไปนี่สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วครับ
สี่สิบบาท
ผ้าเช็ดตีน ไปล็อกที่ เก็บสิ หรือว่าทิ้งขยะเลย
ก็เฝ้าขามแล้วแม่
ป้าเดี๋ยวคอยพาคาม
รถอยู่ เดี๋ยวให้
ขายดีบ่ขายสวย
บ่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 ปานไหนแม่มื้อนี้มันวัน
<laughs>
เออ
หยุดเงียบ
เออแล้วจะ
แต่บ่แม่นวันหยุดมันก็มี
เดือนแก้วมีงานไปเราไปตามนี่ครับ อืม
หลายคือกันเจ้าคนมาหลาย
อืม คนก็ขายหลายเนาะ
นอนนอนกันเถอะ
ไปเฮ็ดหยังเนาะคนก็ได้
แม่จะยืนรอ
ไปเลย
ถ้าไม่ใครไม่นอนจะโดนไม้แขนฟาด
เจ้าตาบ่เห็นหงยาย
โอเคหนูนอนแล้วเออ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 
อืม นะครับ
เออเออเออ
ทุกอย่างนี่ อืม ก่อนซับไปคือ
น้าจะไปนอนแล้ว
ฮะ
อืมอะไรอ่ะ
เจ้าไป
หกที่นอนแล้ว
เส
พรุ่งนี้ค่อยกิน
ที่ข่อยบ่ไปใส่จักอย่าง
ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟ
เดี๋ยวกินเขาวะ วายเผ็ด
ปิดไฟ
ที่ตำเผ็ดเดี๋ยววะ
ให้มืดตื้อตื้อ แม่ไม่นอนหรอกแม่จะ
รู้จักจะบอกพริกมาให้กัน
นั่งรอ
ฮะ
อุ้ยมืด
ย่างกันเดี๋ยว
มืดน่ากลัวเหมือนกันนะ
เขาจะไปปลาแล้วเขาจะ มาเลยเด้นี่ บ่ทันเด้เจ้า
เลยค่ะ
ข้างบ้านนี่เขาจะไปหลายนะ
เสียงอะไรน่ะ
โอ้ แม่ข่อยตำหุ้งเผ็ด อืม ทุบรบอย่างนั้น อืมเขาอ่านประวัติหน่อย
ผู้เฒ่าบ่เฒ่า
เออไม่น่าไม่น่า ไม่น่าไม่นอนเลย
อืม จะม่วงเหรอแม่
เอาเจ้าก็บ่กินปลา
ไปกินด้วย ปลาขอไปกินไปแรง
เสียงอะไรน่ะปิดผ้าม่านปิดผ้าม่านปิดผ้าม่าน
ปลาไปกินมาแล้ว แต่ปลาอยู่เฮียนก็มีหลายดอกหว่าปลา
รีบนอน
ขายปลาเนอะพี่น้อง
รีบนอนรีบนอน
ผู้ใดอยากได้ปลาแดดเดียวสั่งได้เด้อ
บึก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 
ปลาแดดเดียวปลาสลิดสั่งได้นี่เนี่ย นี่เนี่ย บ้านเราขายปลาอะไรบอกดิ
ปลาเหี่ยว
โอ้ย ปลาเหี่ยวนี่แม่ ปลาแดดเดียวมีปลาเหี่ยว ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับนี่นี่ ฝาก มาฝากก่อน
ฝาก
ฝาก เอาไปเลยเด้ โอ้ย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เป็นไข้ เป็นขี้มูก บอกว่าให้ใส่เสื้อหนาว